สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้ครูเอจะมาชักชวนให้เด็กมาร่วมร้องเพลงโอ้ทะเลแสนงามกันนะคะสำหรับการร่วมร้องไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่เด็กๆเปล่งเสียงร้องออกมานะคะสองพยางค์ท้ายของประโยคนั้นนะคะและร้องซ้ำกันสองครั้งนะคะค่ะตัวอย่างนะคะเช่นโอ้ทะเลแสนงามให้เด็กบอกว่าแสนงามแสนงามพอครูเอร้องว่าฟ้าเขียวคามสดใสให้เด็กร้องว่าสดใสสดใสตกลงไหมคะถ้าตกลงแล้วพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราจะไปร่วมร้องเพลงด้วยกันเลยค่ะโอ้ทะเลแสนงามพร้อมสามสี่โอ้ทะเลแสนงามแสนงามแสนงามฟ้าเขียวคามสดใสสดใสสดใสมองเห็นเรือใบเรือใบเรือใบแล่นอยู่ในทะเลทะเลทะเลหาดทรายงามเห็นปูเห็นปูเห็นปูดูสิดูหมูป่าหมูป่าหมูป่ากุ้งหอยนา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 อยู่ในท้องทะเลทะเลทะเลเมื่อเราเดินเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวไปชมหาดทรายทะเลทะเลทะเลเราแสนหาเฮฮาเฮฮาเฮเที่ยวทะเลสุขใจสุขใจสุขใจเมื่อตะวันตกดินตกดินตกดินเห็นเครื่องบินผ่านไปผ่านไปผ่านไปหมาหอนทันใดทันใดทันใดสุขใจจริงๆสุขใจจริงๆค่ะสนุกไหมคะเด็กๆบทเพลงนี้นะคะเด็กๆชื่นชอบมากเลยนะคะแล้วก็ชอบในการเปล่งเสียงสองพยางค์ท้ายด้วยนะคะท่านผู้ปกครองอย่าลืมเปิดคลิปนี้ให้เด็กฝึกร้องบ่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะพบกับคลิปวิดีโอชุดบทเพลงต่อไปกันได้นะคะขอบคุณ